เฮ้ย เฮ้ย
สวัสดีพี่น้อง
เอาไปกันเลย ไป อะไรวะ เท่เลย เท่เลย โอเค โอ้ ไป รถเข็น ไป ไป บ้านพ่อใช่ไหม
ใช่
เออ สวัสดีครับหน่อย
สวัสดีครับ
เออ โทนครับ ชื่อโทน เออ ชื่อโทนหรือทง ธง เออ ชื่อธง ไป อันนั้นเขาเรียกอะไรนะ แมคโคร เอ้ย บ้านกูเรียกรถตัก ไม่ใช่แมคโครบิ๊กซีโลตัส เขาเรียกแมคโคร แมคโครเป็นเครื่องจักร ไม่ใช่บิ๊กซีโลตัส อะไรวะ โอ้ คันใหญ่เลยเนี่ย ฮัลโหล แอบเข้าบ้านแล้ว แอบเข้าบ้านแล้ว ได้ มาหาอะไรนะ เอารถเข็นได้ไหม จ๊ะเอ๋ สามตัว ว่าไงจ๊ะ อ๋อ รถเข็นอยู่ไหนนะ รถเข็นเนี่ย ไง นู่น หนึ่งคัน เอา เห็นคันเดียวเหรอ เอา หายแล้ว คันหนึ่งอยู่ไหนวะ คันหนึ่งหาไม่เจอ ไป ไป อะไรวะ